เหรียญแคล้วคลาดปลอดภัย เหรียญรูปทรงไข่หลวงปู่แผ้ว ปวโร มาดูลักษณะของเหรียญกันนะครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นเหรียญเนื้อเงิน อยู่ในชุดทองคำดูที่เส้นขอบเหรียญนะครับ จะมีลักษณะเหมือนลายก้นหอยหรือปูไต่ อยู่ในเส้นขอบเหรียญรอบวง บนพื้นผิวจะเป็นเส้นเสี้ยนบนเหรียญกระจายทั่ว ลักษณะของฟอนต์จะเป็นฟอนต์โมเดิร์นที่ด้านบนจะเป็นเส้นคม เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงิน และเป็นเหรียญอยู่ในชุดทองคำตอกคำว่าทองคำลงไป และ code number ก็คือหมายเลข1มาดูด้านหลังของเหรียญกันนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ตอกโค้ดเป็นยันเถาะ ผิวเหรียญก็จะเป็นเส้นเสี้ยนเหมือนด้านหน้า เส้นขอบเหรียญก็จะเป็นลักษณะเส้นๆคล้ายด้านหน้าแต่จะหนากว่า มาดูที่ยันนะครับ ชุดนี้อัดแน่นไปด้วยยันเถาะที่ขึ้นชื่อด้วยพุทธคุณ และนิยมใช้ในโบราณนานมานะครับ ด้านข้างจะเป็นยันสวนอยู่สองฝั่ง ตรงกลางจะเป็นยันเถาะ แม้กระทั่งโค้ดที่ตอกก็จะเป็นยันเถาะมหาอุด ลักษณะคือตอกจมลงไปนะครับ อัตลักษณ์ของเหรียญทั้งสวยและคม เต็มไปด้วยอักขระของยัน เหรียญรุ่นนี้ตอกหมายเลขทุกเนื้อทุกรายการนะครับ